ใช่
เออยิงจากถังยิงได้ไหมไอ้เปียกยิงเข้าอ่ะ
เปียกยิงเหรอเต๋า
เต๋า
ไอ้เปียกยิงไอ้เปียกยิง
พี่กูเสียตังค์50 บาทแล้วเนี่ย พี่ไม่รู้พี่ไม่เห็น
มันไม่ยืนตรงนั้นมันก็เข้า
เอาเหรอ จ้าจับไว้ เธอไปทำอะไรเธอไปทำอะไรแบบเนี้ย
ไอ้รุ้นมึงไปชนเขาดิ
เรากระดูกไปทิ่มมันอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้อ้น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 โดนไอ้อ้นเดินยุด
เฮ้ย เอ้ยประตู ดูตาจอน ตาจอน ไอ้เอ้ยตาจอน
ภาคสีภาค
เออ เออ อะไรพี่เดียว พี่เดียวเกือบเข้าทัน
ตูไม่ได้ซื้อมานะเว้ย
เอานึกว่าแถมขนมมา
ไม่ได้ซื้อมาแถม
เดินเห็นเดินอยู่แถวนาเกลือไงเลยชวนมาเล่นด้วย
ปลาหมึกป่ะ คนหรือปลาหมึก
เปียกอะเปียกอะเปียกอะ
เตายิงเปียกยิง
เดียวอะไอ้พี่เดียวอะ
ยิงยิง
ไปเปียกยิงยิง
ยิงโอ้ตั้งท่าตั้งท่าก่อน
มันจะจับอะไรนั่นหนา
ขอตั้งก่อนได้ไหม
ไม่ใช่กล่องเลยขนาดนั้นยิงยิงเลยยิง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 
ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนบอล
คุกกี้รันคุกกี้รันเสียงคุกกี้รันทำไง
นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะนั่งดีๆนั่งดีๆ กลัวไหมกลัวไหมไม่กลัวใช่ไหม
เอ๊ะถ้าเป็นลูกพี่ถ้าอยู่ใกล้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟดีดนะ อยู่ใกล้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟดีดนะรู้ป่ะ
มันไปไม่ได้มันตกมันตกเลยนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ เพชรนั่งดีๆ
ไม่ก็เรียกและเรียกตกไป ตกเลยนะ ใครแรงเกจนจี๊ดอ่ะ แถมขนม นาโบรออยู่ ยิงเลย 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 ยิงเลย
เฮ้ยสงสัยจะแถมขนมมาจริง ไม่ได้แถมหรอก
โอ้อะไรเนี่ย
เขาให้มาเลย
ไปอยู่หลังปั๊มนาเกลือตลอดเลยนะ
ไปเลย
เนี่ย
จะหลับทำไมวะเนี่ย ลงลงลงแล้ว มันเป็นเล่นมันเล่นไปเล่นมาแพ้กูจะ
เอา
เปียก เอานึกว่าเรา ทีมเดียวกันวะ
มันทีมเดียวกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เฮ้ยบอลมันปิ้น
ปิ่น
บอกแล้วว่าให้กินนมกินเบียร์เบียร์อะถึงนาที ขาอ่อนด้วย
ยิงไกลยิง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 
เฮ้ยรุดแล้ว
เงียบเลย
เฮ้ยดีนะ
วันนี้จ้างมาจาก LA
ซื้อตัวมาเลย
โอ้ย
อ้นยิงเลยอ้นยิงเลย
ยิงอีกจริง เออ โอ้ไปไหน
เฮ้ยล้วงเข้าไปทำไมล่ะลูก
โอ้ยแม่เนื้อหมดแล้วเธอ
กินเยอะเหรอล้วงเขาอ้วก
ใช่อ่ะ
ตายแล้วพยาธิเยอะนะเราเพชร
เล่ไปกินนะ
ลงหน่อยลงหน่อย
เอาเจเล่อุดปากเลยลูก
มันจะอ้วนเพราะมันมานี่แหละ
ไม่เอา
นั่งดีๆเลยกินอะไรอ่ะ เชียร์เชียร์เนี่ยเชียร์ป้าเลยเชียร์ป้าเลย
ป้าอยู่ไหนป้าอยู่ไหนลูก เดี๋ยวป้ามาตีนะ
ใส่
เอาให้เอากินเลยมันไม่กิน
กินเลย
กินแล้วนะกินให้เปล่ากินไหมให้เปล่ากินแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
ไป
ขาสั้น ขาสั้น
เฮ้ย จะออกมาทำไม
ตัดขาไอ้บอยทิ้ง
บักซอยบักซอย
สองเท่าเหรอ
ทำไมตกใจอะตกใจอะไร
ไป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 มันเต็มเต็มไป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  ไปกูไปกู อันนี้ครึ่งหลังแล้วใช่ไหมครึ่งแรก เอาไปแล้ว
มาแล้วอีแดงมาแล้วเมื่อกี้มันไปไหนมาวะ
ซ้
เฮ้ยตัดเสียงรบกวนออกหน่อยดิ
หลังหลัง มันมีโหมดนี้ไหม
ำเขาไม่ติดตาม <laughs>
รถ
เก๋าอีกลูกเก๋า ดาวยิงลงไปแล้วครับ ดาวยิง
ฟิต ดาวฟิต
เก๋เก๋ฟิต
เฮ้ยวิ่งไงวิ่งไง
วิ่งกี่วิ่งกี่
ลงไปแล้ววิ่งไง อร่อยไหมเป็นอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
สนุก เอา ต้องน่าจะกระดกอีก
ชิปชิป
ดาวยิงดาวยิง เอาดับเบิลไปเก็บ
เห็นไหมบอกแล้วว่าฟิต
ลูกมึงเตะนะโบดิ
เก่ง บอกแล้วว่าเบอร์ 7มันฟิต
พูดว่าอะไรนะเป็นจีนอะเหรอไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยววันนี้เนี่ย มากันเก็บตัวไป คิดว่าเรามาปิกนิกกันแล้วกัน
ทุกรอบทุกนัด
หลังแล้วหลังแล้ว ไอ้ไผ่
ถ่ายอยู่หลังหนูคนเดียว
ไผ่อะหลังสองคน
ไม่ต้องมีใครได้บอก ไม่ต้องมีใครได้บอก
เฮ้ยไอ้บอยอยู่ข้างหลัง นั่นไง ทำไมหมดแรงเร็วจังวะลงมาเมื่อกี้เอง
ใคร
เฮ้ย ไป
กระโดดเลย ยิง
ยิงน้ำโมใจแตกเลย
โอ้ดับเบิล
เออยิงเลยยิงเลย
เออโอเค
พูดรู้เรื่องก็คราวนี้แหละ ปกติ เฮ้ยไม่ใช่ ข้างนี้ข้างนี้